น่ะนอนเนี่ยสู้ไม่ได้นอนหายไปไหนแล้ววะ
พ่อมาหน่อย ฮัลโหลค่ะหนูขอหมอหน่อยค่ะ
เล่น เล่นตบแผะกันเดตบแผะกันเดี๋ยวก่อนลูกถ่ายวิดีโออยู่
ค่ะ น่ารักจุงเบย
มันหลับนะน่ะมันเล่นกับเธอมันหลับตาเล่นนะน่ะ มองกล้องเว้ย
จะขี่พี่หนึ่งเล่น
หล่นเลยเหรอ ทำไมหล่นนะลูก มันง่วงไง
เดนมองกอง
<laughs>
เฮ้ยอย่ามานี่อย่ามาทางนี้